สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน ผู้ติดตามครับมื้อนี้ ผมสิพาท่านมาเบิ่งวัดอีกวัดหนึ่ง นะครับ ซึ่งผมบ่น่าเชื่อเลยว่าวัดตามหมู่บ้านอยู่ชนบท นะครับสิมีความ สะอาดแล้วก็สิมีความ บอกยังไง น่านับถือและก็น่าเลื่อมใสแบบนี้นะครับ หายากนะครับ วัดตามชนบทที่หมู่บ้านต่างๆสิมี ลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่บ่ไกลบ้านผมนะครับ ซึ่งเป็น วัดที่ ยังสร้างขึ้นมาบ่จักกี่ปีว่าปี 2520 ประมาณนั้นบ่20 21ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็เป็นวัดที่เบิ่งแล้วก็มีความ เจริญได้ไว นะครับเจริญด้วยก็นะครับ ชาวบ้านเพิ่นแล้วก็ลักษณะแบบกับพระอาจารย์ นะครับ ซึ่งเพิ่นก็ ไว้ไงการวัดเฮาสิเจริญนี่ก็ต้องอยู่กับพระคุณท่านล่ะเนาะ แล้วก็มีชาวบ้านร่วม โยมกับพระนี่ล่ะรวมกันก็สิเฮ็ดให้วัดเฮามีความเจริญนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นคลิปแรกแต่ว่าในวัดนี้อาจสิมี การ ลงในหลายคลิปเนี่ยเพราะว่าผมดีใจดีนะครับ ที่มีโอกาสได้เข้ามาวัดแห่งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิเก็บภาพพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง นี่คือวัด ทิพนวดวรารามนะครับ ตั้งอยู่ บ้านทิพนวดตำบลนาหนองไผ่ อำเภอ ชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์หมู่5นะครับหมู่5ทิพนวดหมู่5เข้ามาในบริเวณวัดก็สิเบิ่งลักษณะแบบ สิเห็น โดยเด่นก็ความสะอาด นะครับ มาเริ่มต้นเลย ความสะอาดของวัด เนื้อที่กว้างนะครับ กว้างแห้ง เนื้อที่กว้างครับ ความสะอาดนะครับพรรษา ที่ผ่านมา ฟังผุนเป็นห้องน้ำเนาะเดี๋ยวผมก็สิพาไปเบิ่งในคลิปต่อไป พรรษาที่ผ่านมานี่มีพระอยู่นำกัน4รูป จำพรรษาอยู่ในนี้ สะอาดนะครับ ที่กว้างๆสะอาด มีหม่องพักผ่อนหย่อนใจให้ญาติให้โยม มีหม่อง นั่งเล่น มีสถานที่ หลายๆหม่องหลายๆบ่อนที่ค่อนข้างที่น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสผมเบิ่งแล้ว ดีใจแทนพี่แทนน้องชาวหมู่บ้าน ที่มาร่วมในการทำบุญอยู่ในวัดแห่งนี้นะครับก็สิมีประมาณจัก 4-5 หมู่บ้านประมาณนั้นนะครับบ้านโนนตากบ้านโนนไผ่น้อยไผ่ใหญ่โนนลำโนนบักเขือนะครับแต่ก็เป็นที่ไล่มาก็เป็นหมู่บ้านที่บ่ใหญ่นะครับหมู่บ้านที่บ่ใหญ่นี่นะครับสุดยอดนะครับความสะอาดซึ่งเทียบเท่ากับวัดที่เพิ่นมีการเป็นหมู่วัดท่องเที่ยวนะครับเข้ามาก็จะเห็นพระรูปนะครับซึ่งเบิ่งแล้วก็สะอาดบ่มีหยักใหญ่เด้อครับนี่ในพระพุทธรูปบ่มีหยักใหญ่บ่มีแมงมุมบ่มียุงแมงมุมอันนี้ก็เป็นกุฏิเจ้าอาวาสซึ่งก็มีญาติโยมและเป็นผู้สร้างให้สะอาดนะครับในบริเวณวัดน่าศรัทธานะครับน่าเลื่อมใสในการที่เพิ่นแบบอยู่แบบมีความสะอาดครับที่กว้างๆอันนี้คือมุมของเจ้าอาวาสเพิ่นโอ้แล้วสุดยอดเลยครับพี่ๆน้องๆที่เป็นติดตามผมหรือพระอาจารย์ที่ติดตามผมหรือผู้นำชุมชนหรือมัคคทายกแม่ขาวแม่ใดที่คำวัดคำว่าก็มาเบิ่งตัวอย่างได้นะครับถือว่าเป็นวัดตัวอย่างเลยล่ะในละแวกทุ่งกุลาแห่งนี้กับจุดนี้อยู่ที่ตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีอยู่บ้านทิพนวดหมู่ 5นะครับจุดตั้งวัดแต่เขตติดต่อกันไปฝั่งทางทิศเหนือทางทิศเหนือนี่สิเป็นฝั่งจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่บ่ห่างไกลจากทะเลสาบทุ่งกุลาและก็อยู่ห่างจากถนนเส้นชุมพลท่าตูมหรือว่าชุมพลสิไปอำเภอพยัคฆ์สิไปอำเภอ สตึก สิข้ามไปฝั่งอำเภอเกษตร หรือสิแถวแถวสุวรรณภูมิเขตนี้บ่ไกลนะครับ พระครูบาอาจารย์ ถ้าหากว่าท่านมีโอกาสผ่านมาเบิ่งผ่านมาชมก็ ตัวอย่างก็สามารถสิมาเบิ่งได้นะครับ เดี๋ยวผมสิมีคลิปต่อไปนะครับ ลงรายละเอียดกับคำว่าสะอาดแบบใด เป็นตาอยู่แบบใด เป็นตาใส่บาตรให้พระแบบใด <laughs> คันเป็นฆราวาสจั่งผมนี่นะครับ เดี๋ยวสิพาติดตามไปเลยนะครับ อ้าว คลิปนี้ก็ประมาณนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ผมก็สิพยายามตามหาวัดที่เป็นตาอยู่ แล้วก็ตามหาวัดที่เป็นลักษณะแบบเป็นที่พักสงฆ์นะครับ ที่สร้างอยู่ตามหัวไฮ่ปลายนาต่างๆนะครับ มานำเสนอนะครับ เพื่อว่าสิมีท่านใดมีความศรัทธาก็ติดตามช่องของผมนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ